ค่ะหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเรามักจะได้เห็นข่าวการละเมิดสิทธิ์ของนิสิตนักศึกษานะคะทั้งหลักสูตรที่ไม่ผ่านมาตรฐาน การไม่เปิดเผยข้อมูลจนเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมานะคะทางกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศนโยบาย ให้สถาบันการศึกษาพึงปฏิบัติต่อนิสิตนักศึกษา เป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆ คนนั้นไม่รู้นะคะ ไปติดตามรายงานของคุณธรรญชนก ศรีธเนศชัยค่ะว่าสิทธิของนิสิตนักศึกษาที่พึงได้รับนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ
เพื่อการพิทักษ์สิทธินิสิตนักศึกษา U-Rights จัดตั้งหลังจากประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องนโยบายที่สถาบันการศึกษาพึงปฏิบัติต่อนิสิตนักศึกษาเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2554 มีใจความสำคัญ 9 ข้อคือ นิสิตนักศึกษาต้องได้รับข่าวเกี่ยวกับการศึกษาที่เป็นความจริง การศึกษาต้องมีคุณภาพมาตรฐาน ได้รับบริการสวัสดิการ ดูแลสวัสดิภาพระหว่างศึกษา มีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อมูลผลการศึกษาที่เปิดเผย การคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาอย่างเสมอภาค ปฏิบัติต่อผู้พิการเป็นไปตามกฎหมาย มีอิสระในการแสดงความคิดเห็น และการดำเนินคดีหรือดำเนินการทางวินัย ต้องสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล โดยแนวทางการทำงานนั้น เน้นการประชุมร่วมกันกับหลายๆสถาบันการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
ด้วยปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษานะครับ หลักสูตรการศึกษาที่ ได้ยินข่าวเกิดขึ้นในสังคมใช่ไหมครับ เรื่องหลักสูตรไม่ได้มาตรฐาน การซื้อขายวุฒิการศึกษาต่างๆ เกิดขึ้นเนี่ยทางคณะกรรมการการศึกษาก็เห็นปัญหาในความสำคัญสิ่งเหล่านี้ที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิทธิของนักศึกษาเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาจำเป็นต้องรู้และหน่วยงานภาครัฐเองนั้นเนี่ย แม้ว่าพยายามดำเนินงานเต็มที่เท่าไหร่เนี่ยแม้แต่หาทางวิธีการป้องกันอย่างไรเนี่ยก็ไม่สามารถรับมือได้เพียงพอนะฮะก็เลยเกิดแนวคิดในการ ประชุมกลุ่มแกนนำนักศึกษานะครับหรือว่าผู้บริหารนิสิตองค์กรนิสิตนักศึกษาแต่ละสถาบันครับ
กรณีตัวอย่างที่กลุ่ม U-Rights เข้ามามีบทบาทช่วยนักศึกษาเรียกร้องสิทธิของตัวเอง คือสภาเทคนิคการแพทย์ไม่รับรองหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่ง และไม่รับรองสถาบันด้านความเหมาะสมในการเปิดสอนหลักสูตรนี้ จากมตินี้ทำให้นักศึกษา 3 รุ่นกว่า 180 คน จะไม่สามารถประกอบอาชีพตามสาขาที่เรียนมาได้ แพรวพัฒสอนนักศึกษาปี 4 เป็นตัวแทนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์และต่อสู้มาโดยตลอด จนวันนี้ในอีกไม่กี่เดือนที่เธอจะจบการศึกษา หลักสูตรที่เธอเรียนมาก็ยังไม่ถูกรับรอง
ก็คือว่าในตอนแรกนะคะคือทางมหาวิทยาลัยมีประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนมัธยมนะคะว่าหลักสูตรเทคนิคการแพทย์ก็คือได้วุฒิทนพบก็คือเทคนิคการแพทย์บัณฑิตจบไปแล้วสามารถที่จะเรียนต่อในสาขาปริญญาโทและปริญญาเอกทำงานในทั้งภาครัฐและภาคเอกชนผลการต่อสู้ก็คือว่าหลังจากการประเมินครั้งที่3นะคะหลังจากที่ให้มหาลัยทำการประเมินก็ผลก็ออกมาว่า มหาลัยก็ยังไม่ผ่านการรับรองแต่ในส่วนของแผนการที่ช่วยเหลือนักศึกษาก็คือให้นักศึกษาสอบ วัดพื้นฐานรอระหว่างที่มหาลัยจะทำการประเมินในครั้งต่อไปถ้าสมมติว่าหนูไปฝึกงานยังไม่ได้สอบใบประกอบวิชาชีพ มหาลัยอื่นเขามีแต่เราไม่มีการรับหรือการพิจารณาการรับเข้าทำงานย่อมมีปัญหาอย่างแน่นอน 2ในเรื่องของ การรับรองปริญญาแล้วก็รับรองหลักสูตรและสถาบันซึ่งตรงนี้ทางมหาวิทยาลัยก็คือยังไม่มีครบ 100% ค่ะในเรื่องของทางหลักสูตรเทคนิคการแพทย์จะต้องมีทั้งสภาวิชาชีพและก็ทางสกอ.ด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ควรจะเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะตามสิทธินะคะขั้นพื้นฐานสิทธิ9ประการนะคะของนิสิตนักศึกษาเนี่ยบอกว่าต้องรู้ว่าหลักสูตรตัวเองเป็นยังไงนะคะแต่ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเองไม่ได้บอกความจริงนี้เลยนะคะทำให้นักเรียนจะต้องเรียนจนถึงปีสุดท้ายนะคะแต่ผลปรากฏก็คือไม่ได้มีใบประกอบวิชาโรคศิลป์นะคะตามที่ควรจะได้รับสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเรียกร้องนะคะขอค่าเสียหายเวลานะคะทรัพย์สินที่ลงทุนไปนะคะกำลังกายที่ลงทุนไปทุ่มเทเรียนจนถึง4ปีนะคะแล้วก็เราจะทำงานปรึกษาร่วมกับสภาทนายความนะคะที่จะดำเนินการ ขอค่าเสียหายนะคะจากทางมหาวิทยาลัยในทางแพ่งนะคะอาญาต่อไปค่ะความ ยุติธรรมที่ล่าช้าก็เท่ากับความไม่เป็นธรรมนะคะสิ่งนี้เราต้องการเรียกร้องเพราะเราสามารถทำได้ก็คือความการกดดันทางสังคม
ยังมีอีกหลายกรณีที่ทางกลุ่มเครือข่ายเพื่อการพิทักษ์สิทธินิสิตนักศึกษาเตรียมขับเคลื่อนเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมทางเครือข่ายมุ่งหวังให้นิสิตนักศึกษาเข้ามาร่วมกลุ่มกันมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นพลังที่เข้มแข็งร่วมกันรักษาสิทธิ์ของนิสิตนักศึกษาซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติธัญชนก ศรีธเนศชัยทีมข่าวระวังภัยรายงาน